จะเป็นยังไงเมื่อโลกของเราถูกคิงคองยักษ์บุกอาละวาดเราจะต้องทำการต่อสู้และเอาชีวิตรอดและยังต้องขับไล่เจ้าพวกคิงคองให้จากไปเกลทุกคนได้เวลาปกป้องเมืองของเรานะครับจังวันนี้ก็ต้องทำการลาดตระเวนนะทุกคนนะลาดตระเวนหาเจ้าคิงคองยักษ์นะครับพี่ก็ไม่รู้ว่ามันไปแอบไว้ไหนนะได้ข่าวว่าตัวมันใหญ่ไม่ใช่เหรอวะมันแอบพี่ได้ไงล้างน้องดูอาวุธที่พี่มีก็คือเป็นอาวุธไม้คาบอะครับจะไปจัดการไอ้คิงคองยักษ์ได้ปะเนี่ยโอ้โห ยิงแบบว่าจุกกูจัดเลยดูดิ โอ้ยิงกี่วันตายวะเนี่ยแล้วพี่ก็มีดาบไม้คาไปนะครับผมนะเอาไว้แบบว่าตีคิงคองนะครับพี่ก็หวังว่าชาตินี้มันจะตายนะ โอ้โหตีตึกนี่จะยังไม่ถล่มเลยอะอะไรวะ อันต่อไปเอาทุกคนนะ เป็นแบบว่าเป็นเหมือนสเปรย์นะครับโอ้โหเอามาทำไมวะเนี่ย ไม่เท่เลยอะครับ โอ้เกลทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาออกลาดตระเวนไอ้คิงคองยักษ์นะครับได้ข่าวมันตีแต่ว่าบังอาจมากนะที่ไปบุกบ้านพี่ ว่าแต่ บ้านพี่หลังไหนวะได้ข่าวว่าคิงคองยักษ์ตัวใหญ่หรอน้องๆดูอาวุธของพี่ ปืนกลครับผมทุกคนโอ้โหยิงต้นไม้ยังไม่พังเลยอ่ะจะไปยิงคิงคอง ให้ตายเถอะ โอ้นี่อาวุธอะไรวะเนี่ยแล้วก็มีไฟแจ็คครับผมทุกคนนะถ้าไอ้คิงคองยักษ์โผล่มาเนี่ยพี่เอาเผาตูดมาแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้พี่ขออนุญาตลองเผาต้นไม้ตรงนี้ดิมันติดไฟหรือเปล่า โอ้โหเฮ้ยใช้ได้เลยทุกคนแสดงว่าเราทำการเผาเจ้าคิงคองยักษ์ได้ครับผมนะโดยไฟแช็กไมค้าบันนี้ถ้าเองจี้จริงเองก็โผล่มาเลยคิงคองพี่รออยู่ map ก็ดูไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนนะเฮ้ยเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงครับผมทุกคน เสียงมันกระจกแตกนะครับไหนขออนุญาตเดินไปดูดิ พี่ว่าไอ้คิงคองมันบุกถล่มพี่แล้วว่าเฮ้ยเสียงแบบนี้ใช่แน่นอนครับผมทุกคน อาจารย์เอ๋ไว้นั่นไงทุกคนโอ้โหคิงคองตัวเป็นๆยิ้มบาดซะด้วยมาเลยครับมาเลยครับ ปืนกลยิงไปหูยิงแล้วสิวแตกสิวแตก มันโมโหพี่ไหนน้อง ทำอะไรพี่ได้ปะล่ะจางมานี่หยิบดาบไม้คาบาบอกทุกคนฟันเท้าคิงคอง <laughs> ฟันเท้าคิงคองคนรูปคมเฮ้ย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 มันล้มเลยว่ะอุ้ย ผมขอโทษพี่ไปฟันเท้ามันครับผมเอา ตายยังวะเนี่ย ดูอย่างทรงกันเนี่ย ตายแล้วเหรออะไรวะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโหดูดิทุกคน มันตายแล้วอะครับ สงสัยเจ็บเล็บขบนะเมื่อกี้พี่ตีไปโดนนะครับขออนุญาตชาปนกิจเลยแล้วกันนะ รู้สึกว่าคิงคองจะมาบุกโลกเราเนี่ยประมาณ1 ล้านตัวนะครับ พี่ขอเผาตัวแรกไปก่อนแล้วกันโอ้ดูดิ ตัวแรกตายง่ายเกินอะไรวะแค่เผามันยังไม่ตัดใจเอาทุกคนนะทำการยิงไปเลย เกมนี้เกิดมาเพื่อทำลายคอมครับผมนะ <laughs> เล่นเยอะๆนี่กระตุกคอมระเบิดเลยนะครับดูดิ ตัวแรกสู่ขิดไปแล้วอ้าวอีกตัวโผล่มาแล้วทุกคนโอ้โหตัวนี้มันตึงใช่ไหมมันต้องเจอปืนรับแสงเลเซอร์ของพี่ ดูทรงแล้วตัวนี้ดุกว่าตัวที่แล้วนะครับเนี่ยยิงแขนไปเลยน้องอู้ละลายโอ้ทุกคนละลายยิงให้มือหลุดออกมาเลย ว้าว ปืนอะไรวะโคตรโกงนะครับ <laughs> คิงคองเจ็บคิงคองเจ็บนะครับ โอ้โหเอาตรงมันทำร้ายเราได้ปะวะขออนุญาตไปยืนใกล้ๆมันเด้ กระทืบไปเด้น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเหยียบพี่มันจะเหยียบพี่ โอ้โห แต่โทษทีพี่บี jetpack นะครับที่บินได้อะมาขออนุญาตเจิมกะโหลกอ้าวตรวจพบว่าคุณไม่มีสมองนี่ยังไม่มีสมองแล้วไอ้คิงคองโอ้โหตัวตั้งใหญ่ไม่มีสมองครับผมนะอ้าวดูทรงมันจะมาฆ่าพี่ได้เลยเนี่ยเอาเลเซอร์ตัดเท้ามันไปครับผมทุกคน อุ้ยร้อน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 ไฟไหม้เชโด หืยดาบพระแสงเลเซอร์ โอ้โห ดูดิครับ มันยังเดินได้ทุกคนนี่ขนาดพี่เผาเท้าไปข้างหนึ่งแล้วเนี่ย ต้องตัดให้ขาดครับผมนะ <laughs> คิงคองมาบุกโลกหรือว่ามาให้พี่ทรมานวะเนี่ยอุ้ยล้ม พระเจ้าขอโทษไม่ดูดิ หืยขาหักไปข้างหนึ่งครับผมทุกคนไม่ต้องห่วงไอ้น้องความทรมานของเจ้าเนี่ยใกล้จะหมดละปืนอะไรวะเนี่ยเอ้าปืนนิ้วครับผมทุกคนยิงปุ๊บนี่แบบว่าดังปิ้วอ่ะโอ้โหดูนี่ปิ้วตายเลยไม่ยิงกระโหลกแตกครับผมอ่ะเฮือทรมานทรมาน <laughs> ปืนเลยว่าโคตรโหดนะครับยิงสองทีเดี้ยงเลยครับ เฮ้ยอะไรวะน่ะคามุยคามุยอะไรวะน่ะ โอ้โหโคตรแรงเลยทุกคนเอาแขนมันดิ้นเหรอแขนมันดิ้นเหรอ ก็แบบว่ามันอ่อนเกินนะครับทุกคนนะแต่ถ้าเราไม่หยุดเจ้าคิงคองเนี่ยเมืองของเราก็จะล่มสลายนะครับน้องๆดูจุดนี้เป็นจุดที่เจ้าคิงคองมันเดินผ่านนะโอ้โหพุนเป็นรังผึ้งเลยอ่ะรอบนี้พี่ขอ2ตัวเลยน้องดูโอ้โหสองตัวแล้วกี้เฟี้ยวหรอขออนุญาตใช้พลังดาบเลเซอร์ตัด อุ้ย โอ้โห ไอ้คิงคองตัวนั้นมันมาเดินขวางครับผมนะแตกไปหนึ่ง โอ้ดาบที่พี่อย่างชอบเลยนะครับดาบคาตานะนะเชดโด ปวดแสบปวดร้อนกันเลยทีเดียว ขออนุญาตทำการตัดแขน โอ้ เฮ้ยมันเตะพี่ว่ะทุกคน โอ้มันเตะพี่ว่ะ เฮือ พี่ก็เจ็บสาหัสเหมือนกันไอ้น้อง โอ้โหคิงคองมันเริ่มโมโหนะครับเตะพี่มานี่เลยอะแต่เองคิดแล้วเองจะหยุดพี่ได้น้องมาเลย come on ปืนเกลลิงคู่ครับผมทุกคนโอ้โหคิงคองกลายพันธุ์มาเนี่ยเฮ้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 ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ สองตัวสองตัวทุกคน สองตัวเหรอสองตัว ยิงพุงแตกไปตัวหนึ่ง จะว่าไปแล้วมันก็ตายง่ายเกินนะทุกคนเนาะ โอ้โหดูโมโหโมโหนะครับ ดูดิมันทำลายตึกพี่ ยอมเสียมือข้างนี้ไปสิ โอ้โหดูมันพังตึกครับผมทุกคน ให้ตายเถอะ เราจะหยุดยั้งไอ้ตัวนี้ยังไงดีมันก็ต้องใช้พลังไอรอนแมนครับผม <laughs> มีพลังไอรอนแมนด้วย ทีเดียว ทีเดียวหัวใจหลุด ลุกขึ้นมาได้ไหมโอ้มันตายง่ายเกินนะเนี่ยยังครับผมไอตัวนี้ยังอ้าปากอยู่ หุบปาก เอา ยิงไม่ออก ยิงออกไป หัวแตกหัวแตก เจดโดเดี๋ยวตอนนี้เราลองฟันขามันครับผมทุกคนนะ ตัดขาไปเลยว้าว บินกันเลยทีเดียวหูดู ถึงกับขั้นกระเด็นมาตกน้ำครับผมนะ อุพลังดาบนี่มันสุดยอดจริงๆว่ะเฮ้ย ท่านี้มันคุ้นๆทุกคน ฆ่าไททันมันต้องตัดคอใช่ไหมพี่จะตัดคอคิงคองนะครับ อย่ามาทำลายบ้านผมหูยไม่ เรียบร้อยครับผมนะหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งครับผมทุกคน พี่ว่าพลังดาบคาตานะเนี่ยมันโกงสุดแล้วนะ ขออนุญาตทับการตัดขาสักข้างหนึ่งดิ อย่าเข้ามาว้าวเฮือ โดนทับ กันเลยทีเดียวจังหวะนี้ ตัดขามันก็แบบว่าลุกไม่ได้แล้วนะทุกคนนะเฮ้ยนึกว่าจะเจ๋งที่ไหนได้ร้องเอ๋งๆเลยเรานี้พี่ให้3ตัวแล้วทุกคนนะตอนนี้คิงคอง3ตัวกำลังไล่ล่าพี่นะครับแต่ว่าเรามีอาวุธที่แบบว่าโคตรจะตึงไงพี่ก็ไม่ได้หวั่นไหวนะพี่ว่ามา10ตัวพี่ก็เอาลงนะผมนะเริ่มจากตัวแรกเลยละกันตัดแขนมันตัดแขนด้วยปืนกลโอ้เจ็บละสิเจ็บละสิไอ้น้องเป็นไง เอานิ่งเฮ้ยนิ่ง นิ่งเหรอ เจาะกระโหลกหน่อยละกันเอ้า โอ้ยังไม่ตายครับผมนะนึกว่าตายแล้วนะครับโธ่ ขออนุญาตทำการอันนี้อะไรวะมันจะเป็นเรียกอุกกาบาตนะผมนะไหนลองเรียกดูดิ อุกกาบาตไหนอะ เฮ้ยได้ยินเสียงอุ้ย พระเจ้าอุกกาบาตตกโอ้โหคอมกระตกแล้วผมนะ ไม่อุ้ยเหลือแต่ซากครับผมเชดโด พลังอุกกาบาตนะครับเรียกทีคอมแทบระเบิดขออีกตัวนึงดิมาครับผมไอตัวนี้เหมือนจะติดอยู่ในตึกนะอุกกาบาตมาแล้วน้องลบ เอช็อต เอช็อตเป็นไงล่ะ อีกตัวหนึ่งเอาเปล่าไม่เอาครับพี่การสังหารที่ง่ายที่สุดเนี่ยคือการโจมตีไปที่ หัวมันครับผมนะเอช็อต ทีเดียวโอ้โหดูดิ โอ้อลังการงานสร้างมากล้มลงมา เฮ้ยอะซึม พลังต่อไปครับทุกคนเป็นพลังทอร์นาโดนะครับน้องๆดูตอนนี้มีทอร์นาโดเกิดขึ้นกลางเมืองนะครับแต่ว่าเหล่าชาวคิงคองเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะยืนแอคยืนโก้เหมือนเดิม โอ้โหทอร์นาโดมันดูดพี่โอ้ยโอ้ยโดนโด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 ดูดโอ้ยไม่ ออกไม่ได้มาตอนนี้พี่มีถุงมือทานอนละพี่จะทำการเสกให้เจ้าคิงคองเนี่ยหายไปตลอดกาลนะครับ น้องๆรู้จักกระเป๋าขออนุญาตทำการดีดนิ้วแปะ อุ๊ย นิ่งนะนิ่งนะ ดูดปุ๊บนิ่งเลยอะไร ดีดนิ้ว โอ้โหดูดิหัวคิงคองตัวนี้หายไปเลยครับผมนะพี่ดีดนิ้วอ่ะเชโดโคตรตึงนะครับเดี๋ยวรอดูตัวนี้นะตัวนี้ก็หายครับผมเป็นไงนี่แหละพลังทานอนในน้องอันตรายมากครับผมโอเคเดี๋ยวตัวต่อไปนี่มันติดพายุนะครับออกมาไม่ได้ เดี๋ยวพี่จะปลดปล่อยเจ้าเองดีดนิ้วฟุ๊บ ดีดให้ช่วงตัวหายไปครับผม พลังธานอสโนหนึ่งนะครับ ไปแล้วจ้า สู่สุคติเด้อดูดิครับ กลายเป็นผุยผงเกลทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับฝากน้องช่วยกันกด Subscribe ไลค์แชร์ช่วยเพิ่มแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ